ต้องเรียงแถวถ่ายรูปไปเนี่ย
อยู่ไหนวะพี่
อ๋อ
สีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เข้าไปต้องคนเข้าที่หลัง
เสาเสาอังกฤษ
รู้
มันใช้
มีอาชีพอะไรบ้างเนี่ย อะไรนะ
มี
โอ้
เหลือหกแต้มลงอันนี้ไปเลยนะพลอย
ลงเลยนะคะ
เสาสี่
อ๋อ
ช่วยนี่ไปกันเนาะ
อืม
เทพแล้วออกมาตายคนแรกเลยดูนะ
สามเจ็ดสี่จ้า
พร้อมแล้ว
มีสิบคนนะเอาไว้ก่อนพี่ สี่สิบคน
ที่ลงคนนี้ว่า
เฮ้ยไม่ไม่มีอาชีพซ้ำกันเลยเนาะค่ะเนี่ยดูแบบ
มันมีตามครับ
หลากหลายทางชีวภาพ
แต่ซื้อซ้ำกันครับตอนนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาเสาสลับ
ซีลงคนเดียวได้ป่ะ
โอเคได้ แดงไหม
ได้อยู่แดง
ม่วงม่วงม่วงต่อแดงม่วงต่อแดง ถ้าถ้าเหลือเกิดนะ
ไม่น่าจะเหลือ เหลือสิ
เอ๊ะเหลือเออเหลือ
ตอนนี้มันไม่ใช้ร่วมกันมันแค่สองที
ขอเปิดนะ
นี่ขอเปิด
เกียร์แดงก็กด
ด้องนะครับ
ไม่ได้อยู่แล้วนี่นา
แล้ว เดี๋ยวต้อมอย่าไปหลับแบบเมื่อกี้ไม่เอานะ
พี่เป้ยังไม่เสียพูด ยังไม่ได้ตี
แล้ว
เกิดได้ยังตีไปไม่เท่าไหร่เลยหลับหลับ
เอาไปเก็บผักตรงนั้นด้วยนะ
แต่เมื่อกี้ต้อมไม่ได้หลบซ้ายหรือขวาไงต้อมไปยืนตรงกลางมัน
เอาต้อมได้เลย ออกคนแรกเลยอันนี้ก็เข้าเลยมังกร ต้อมใส่ครบเซตไปหน่อย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครบเซตป่ะ ใส่ครบเซตป่ะเนี่ยออโทพวกอะไรครบ
ไม่หลอกหลอกหลอกยังไม่มากัน
ใจเย็น
มันก็ใส่นี่นะแจกนะบัฟร้อยได้บัฟเต็ม
ขอพับก่อนไปทีง
เออที่ว่าอโทโหดอยู่ตีแรง
สองสี่เซนนี่มันจะไปลดไอ้นี่
อุ้ยแหลก
ไม่ได้เล่นนาน
เสียงก็ดัง
เออของใครยังไม่ได้ปรับ skill ระวังนะเผื่อจะแหลก
อ้อมอยู่สกิลลาวา
ตูม
ตีห้าสิบ
ใจจริง
แหลกแหลกได้ใจเลยแม่
โหดไปเปล่า
แหลกจังเลย
เปล่า โหดเกิน
ที่ลาวาเป็นน้ำแข็ง แข็งเข้าหม้อให้โม่
ที่ยังสวย
ลืมเปิดหุ่น มอนจะหมดแล้วลืมเพิ่งเปิดหุ่น
เป็นผู้ชายเลยอะไรคือล้านลาเลย
ติดติดติดกดชิปบิงไปข้างหน้าติดเมตร
เออ
ไม่เกิด
อนาคตอนาคตมีพี่แมวมันเอาไปลงเซีย
เดี๋ยวรอให้หาของให้ครบก่อน แหมไม่ไปไงอย่าทิ้งไว้ข้างล่าง
ไปไปไปปล่อย ถ่ายโรยังเนี่ย
กลับได้แล้ว
มีตัดต่อด้วยเวลาตายก็ตัดต่อตอนใหม่
<laughs> เฮ้ยดันหลำลืมพิษมันหลบกันแล้วไม่อยู่แล้ว
บอก บอกเก็บโลกก่อน
อยู่กับพี่อ้อมเนี่ยสบายใจดี
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้สัสจะตกหลุม
เดี๋ยวถ้าตกก็จะตะโกนดัง
ตกแล้วตอนนี้ตกอยู่เนี่ยตกกันเพลินเลยเนี่ยไม่ใครช่วย
ๆเอาเอาตกเหรอ
เอออันนั้นน่ะ ให้ไปเก็บบล็อกไป
เก็บเก็บโล่นานแล้ว เยอะแล้ว
มันกดไม่ได้ว่ะ
เลยเก็บโล่นานแล้วเนี่ย เอาไม่มีใครช่วย
แล้วมันกดตรงไหนอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ
อ้าวไม่ได้
เฮ้ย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  ไม่ลง
อืมกระเด็น
ตอนนี้ที <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเฮ้ยจริง
มีคนตก
กดหน่อย อาเจ้าตกมาแล้วช่วยที
กดแล้ว
ตกกันตัวเลยตอนนี้ ต่อไปเอาโล่ให้เราไปเก็บมาตั้งนาน
อยู่กับไอเพนโดดิสบายใจ
แล้วมอนมันไปหาไงตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยก็
ฝุ่นตกกันนะฝุ่นก็ตกเลย
<laughs> หุ่นมันก็เมฟของมันอยู่นะ
เออแต่ไม่มีฝุ่น
จริงๆแสงนี้ดีเลย
พอ
ใหญ่มาแล้ว
ตัวพอๆกันเลย
ยี่ห้อ
เอ๋จะตาย
พี่เอตกเปล่าหรือหรืออะไร
ก็ไม่กดมา
กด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 
ขึ้นมายัง
ขึ้นมาที่ฮิวครับเมื่อกี้เนี่ย
เอ๋หิวหิว
เอ๋วิ่งใกล้ๆพาไว้
ลากตอกตะโกนบอกเดี๋ยวให้คนกดให้
อ่ะ ระบบเก็บมือครับแมนนวล
มาเขาก็กล้ามาครับโหดเกิน
อ่าลุยมัน
ก็เริ่มก็เริ่ม
เอ้ยเอาเสาเลยให้ผมลองอัดบ้างไหมเสาจะเป็นแก้วจะเป็นแก้ว
เอาเลยอัดเลย
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
โอ้ไวเกิน
โอ้
ไม่เป็นไร
อ่ะที่ไม่ขึ้นแท่นไม่
รอรอดีชอบ
นี่เสาหรือเสาเป้อะ
ใช่ไม่ไม่ขึ้นแท่นได้ไง
โอ้โหคุณดาวร้อยกว่า วิเลยเหรอร้อยห้าสิบวิเหรอ
มันเป็นอันตีไงพี่แมว
อ๋อ
อันตีมันดันอยู่ละ
แต่เรียนที่เซ็ตร้อยเดียวรู้สึกเยอะ
เก็บ เก็บไปใช้ตรงแมมมอนนะแมมมอนมันโหด
ต้องเดี๋ยวไม่ทันแล้วไปแล้ว
ก็กว่าจะถึงน่าจะได้อยู่
อ๋อไอตัว ไม่ใครใครไม่กดข้ามเอง ไอ เอานะ อะไรเนี่ยวัว
หมา
เออหมาก่อน
ออกมา
เจอทำไม่เล่นไปยากของจ่า
วัวจะไปเก็บดำๆมันรำคาญมัน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพอไม่ไม่ไปเปิดเป็ด
มาแล้ว
เอาไปเอา
เข้าไปไหมเอาเข้าไปไหม
เอาเข้าไปก่อนเลย
บวกเลย
ไม่ต้องเข้าแล้วต้องดูแล้ว <laughs> ไม่ทันได้ไม่ทันได้ไปไหนแล้ว
เตี้ย โอเค
บอกแล้วว่าทำไมเราโหดอย่างนี้
โหดกันเกิน
ของมันหมดตรงเนี้ย ดูดิบวกสิบทั้งตัว จีนนะ แพงแน่นอน อ้อมหมดไปเท่าไหร่ หมดไปกี่หมื่น
โหพอได้บัฟตีโคตรเยอะ อุ้ยกิ้งก่า
เออกิ้งก่า
หนึ่ง
เอานะจะมันติเลยนะ
ลากเข้าไปเลย
อ้อมข้างในเลย
ปั่นไม่ได้แล้วใช้ไปแล้ว
เอาจัดไป
เอาอะไรอะไร เอาเข้าไปก่อน มาติดเลยนะ ทันไหมเนี่ย
ตายไปแล้วตัวนึง
เนี่ยเนี่ยสี่หลอดเนี่ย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 ทันเปล่า แปดหกห้า
อันติไปแล้วอันติไปแล้ว
สามสอง หนึ่ง
นิดเดียวเอง
ไม่ทัน
ไม่ทันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ทันเว้ย
ทันปะ
ทันไหม
ทันทันทันตายแล้วล่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเว้ย
อ๋อ
แล้วไม่ทันเมื่อกี้นี้ ก่อนเลยก่อน แป๊บนึง
เวลาอยู่ที่ตั้ม
อ่าคือทำไม่ทันวะให้ลากใหม่
เอาไหมเอาไหม
อ้าวทำไมเงียบจังเลย
อ่ะ
อ้าวผ่านแล้ว
จบแล้วอ่ะจบแล้วเนี่ย
ในนั่นน่ะแก้ตัวหนังสืออันหนึ่งไงอะไรวะ
เออ
มีหลอกกันอีก
ข้างในจะลดไปยังไง ลงแล้ว
แปลกครับ
โกลัมโกลัม
แล้ว
ไททันมา
ใช้ไก่ตัวนี้เหรอ
ไม่รู้ไปไหน
ใช้ใช้ตอนที่อยู่ข้างบน หันหลังเข้ากำแพงอ่ะพี่แมวแล้วมันจะออกมาตรงที่เรายืนพอดี กดหันหลังเข้ากำแพงแล้วใช้อ่ะ
อ้อมใกล้นะ
พอเจอแบบ
อ้อมนี้อ้อมนี้
เจ๊เขย่าแชมเปญด่วน
อันหลังเนี้ยเหรอ
ใช่หันหันหน้าไปข้างหลังเนี่ยแล้วก็ใช้ มันจะลงมาตรงที่เรายืนพอดี
ใช้เลยปะ
สักหลอดสองหลอดก็ได้แล้วแต่ ช่วงที่มันตีหนักๆอ่ะ ก็ใช้เลย
ระวังบอกพิษอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ
เช้าอ่ะไม่ได้กิน
อะไรดูกายยิงได้
เขาไม่ได้กินด้วยไง ก็วันนี้มันเกิดแท้
โอ้ยเต็มจอมองไม่เห็น
ให้ให้ต้องมาดีกันเลย
โอเค หันหน้าเข้านั่นแล้วกดใช่ไหม
ใช่ใช่หันหน้าเข้าผนังเพราะมันลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยใช้
ทำอยู่ว่า
อ้าวไม่ทัน
<laughs>
ถูกต้องไหม
แง่ คือมันจะอยู่ตรงที่เราใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดหันหลังเข้ากำแพงมันจะอยู่เสามันจะอยู่ที่เรายืน แต่ถ้าหันหน้าออกมันก็จะลงไปข้างล่างไง
นี่ไงเราที่กระเป๋ามาเริ่มเลย
มาแล้วไมเบล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาขึ้นมา
มาแล้วหนีก่อนอุ้ยโอ้โห
กินเนี่ยกินเยอะๆกินได้ดีแล้ว
ตามรังควาน
ถึงจะกินไม่ได้ก็อยากจะกินได้ ใช่น้องหมายถึงต้องกินไม่ได้ก็อยากจะกินไม่ได้
หนีบ่อยจุง
ไป
เฮ้ยกดผิดเฮ้ย เดี๋ยวปล่อยอันตีออกไปเท่านั้น
ผมก็ไปแล้วด้วยมาแล้วมาแล้ว
ไม่เด็กเหรอ ไม่เด็กเหรอ
เราเอาเศร้า
มันไปได้เหรอไปได้เหรอ
มันไม่ขึ้นมาทีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิษมันปล่อยพิษปล่อยพิษอยู่
รถเราเรา
ตอนเช้าเลย เข้ามาเลย ถ้าไปได้ปะล่ะ
ตั้มเรียกมาที
ไม่อยู่ไม่อยู่เลย ครับจริงๆใจเย็นใจเย็น
อะไรหัวเราะหัวเราะแบบแบบยังไงไม่รู้อะ เหมือนจะแกล้งเราอะใจใจคือ เหมือนจะโดนแกล้ง เหมือนต้องจะโดนแกล้งจริงๆเลย
เฮ้ยวันนี้
คือแบบรู้อ่ะ
วันนี้หลอกกันทุกคนเลย
อ่าวันนี้ยังไม่ตาย
หลอกกันทุกคนเลย
ก็รู้ว่าต้องโดนแกล้งอะต้องเป็นคนที่โดนแกล้งตลอด
เขาบอกว่าจะอัดคลิปนี้หล่อไปนะ
หลอกกันเลยตอนนี้ไม่มี ลุงไม่มา
ไม่งงหรอก
ลุงดิ้นเลย
โอ้ยค้าง จอดำไปแล้ว
พึ่งนะพึ่งเลยหลุดนี่ฮาเลยนะ
รอ
แล้วพรุ่งนี้ว่าไง
ไปไปไป
นี่นี่นี่
เออ <laughs> ใช่ใช่
เรียกกันใหญ่นะ
เดี๋ยว
แต่ตรงนั้นตีใส่ไปก่อนเลยตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
เอออารู้เลย รู้แล้ว อืมไม่ใช่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับผม เข้าบ้านยัง
โอเค
อ้อมยิงหนึ่งนะ เฮ้ย
อะไรนะ เอาไหนใครยิงไหน
อืม
อ้อมยิงหนึ่ง เป๊ะ
แต่มีฮิวธรรมดาป่ะฮิวให้เอ๋นะ
ป้อมยิงป่ะ
ยิง
ไม่หลุดไม่หลุด
เอ๋เอ๋เลือดจะหมดเหรอ
ป้อม มายิงป่ะยิงป้อมป่ะ
ไม่ยิงอ่ะ
มายิง มายิงกันฝั่งเองได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมยืมป้อมสองแล้วกันนะ
นะ
สองตั้มสามเดี๋ยวผมไปยิงห้าแล้วกัน
อ่าฮะ
ป้อมหนึ่งนะ ป้อมป้อมมันง่ายกว่าเดี๋ยว
<laughs>
เอ๋จะตาย
บอกออก
เออเออป้อมก็ได้
กว่า
ป้อมหนึ่งนะ
เออเออ
ใครนะ
ใครยิงป้อมหนึ่งป้อมป่ะ
ต้อมหนึ่งพี่อ้อมไหมหรือ
อ้อม
อ๋อ
ใคร
หนึ่ง
ก็ได้
เมื่อกี้
ป้อมมันอยู่ข้างหลังนะคอยดูนั่นเลยป้อมไพแลนเดอร์เลย
ต้อมไปยิงนู่นเดี๋ยวผมอยู่กับทางเอก็ได้ทางฮิวดีกว่าเอาไปละ
อืม
ป้อมยิงป้อมห้าไง
ต้อมไปห้าไป
ริมสุดนี่เลยนะริมฝั่งนู้นป้อมไพแลน
ป้อม
เดี๋ยวผมอยู่แถวนี้
ตะ
ป้อมห้าก็ได้
แล้วมาตะเลย
มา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 
โอ้ยแหลก
ไม่เข้าอะไรเนี่ย
เจ๊ทำไมที่หนึ่งนี่
โอ้พอดีพอดีพอดี หล่อเบยอะ <laughs> อุ้ย เต็มดอก
เดี๋ยวรอแน่นะ
เจ๊ตาย ยังเว้ย
ยังยังไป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  ป้อมห้าริมนู้นเลย
แมวอยู่นี่
ไปยังไปยังป้อมวิ่งมาเออ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มายืนไม่ต้องขยับไปดิเอ๋มันอยู่มันอยู่รวมๆไป
ไอเดฟ
ต้องพยายามยิงน้ำแข็งก้อนบนก่อนนะ ก้อนบนยิงยาก ไม่ค่อยยิงจริง ก้อนล่างไปที่หลัง
เดี๋ยวแยกไปสังเกตการณ์รอบๆเป็นโคศก
แล้วถ้าเกิดเสามันเล็งเสาว่าถ้ามีลูกตา
ก็ดูว่ามันจ้องเสาเปล่าถ้าถ้ามันจ้องเสาก็จะมีลูกตาที่อยู่ที่เสา
เราก็ยืนกับเสา
ก็
ไอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลองยืนกับเสาสักทีนะ
มันต้องเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งอยู่รอบๆเออสนามเป็นโคศก อันนี้ก็อ๋อ
เอ่ อ
แข็งมาแข็งแข็ง
เฮ้ย
แข่งมาแล้ว
ยิงก้อนบนก่อนก้อนที่ขวาได้ที่ขวาเลยอะไรขึ้น
เฮ้ยถ้ามีป้อมมีอะไรยืนให้อยู่กับป้อมเพราะว่าถ้ามันเล็งมันได้เล็งที่เดียวอยู่จะได้ไม่ต้องไปไหน
เฮ้ย
อ่า
เออ
อ๋อ
เฮ้ยก้อนหนึ่งอะไม่มีใครยิงนะ
พยายามเป็นก้อนบนก่อนเพราะก้อนบนยิงยาก
เอ่อองค์หญิง
เอ๋ยืนใกล้ๆเอ๋ยืนขยับออกไปดิ
น้อง
เอ๋ยืนอยู่ด้วยกัน
องค์หญิงน้องคุณคุณเหรอ
มีหลายชื่อน้องเนี่ย ถ้าคนตายเยอะ
น่ะ เฮ้ย
เอ้าดอกเห็ดเป็นไรอ่ะ
เออ
ไม่เวลามันโยนมอนใส่ต้องเดินหลบ
จ้องแล้วนะจ้องอ่ะ
มาแล้วมาแล้วก็ตาก็ตา
ไอสัตว์เอ้ยจ้องแล้วไม่ทำอะไรนะก็เหนียว
หลอกหลอกแล้วสองสองดวงอ่ะดวงเดียวมันหลอกมั้ง
เฮียนี่มายืนบังกูทำไมเนี่ย
มอนไง เออเมื่อกี้ทำไมอะ เมื่อกี้กด skill วางเสาเลื่อนที่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ระเบิดระเบิดมาระเบิด
ไอ้นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยกลมๆเนี่ย
อ้อมแล้วก็เหลือที่
อ๋อไอ้ลูกกลมๆที่ระเบิดใช่ไหม
วิ่งออกข้างนู้น
อืม
ถ้าไม่เห็นปลาระเบิดมาก็ให้เดินหลบประมาณนี้แหละ
เหลือสิบหกหลอดหรือว่ายุบไปนิดนึง
จ้องแล้วอะ
ก็ตาเอ๊ะ
อันนี้สิบหกใช่ไหม
เอ๊ะ
อ้อมวิ่งออกทางนี้เลย วิ่งไปทางซ้ายมือไอ้ฝั่งเพลง
เอ๊ะไปไหนมาเอาเลือด
มาแล้วน้ำแข็งน้ำแข็ง ที่ขวาได้ไวขึ้นเลย
ระเบิดมาอีกแล้ว
อยู่ด้านบนก่อน
ลงมายัง
นี่ไงไอ้ลูกกลมๆเขียวๆอ่ะใช่ป่ะ
ตอนล่างยิงง่ายอยู่
น้ำแข็งมาแล้ว
ล่าง
ลูกนึง
อืมตอนล่างยิงง่ายอยู่
เย่
เดี๋ยวอะไรมีอะไรท้ายเดี๋ยวตัดต่อภาพตรงนี้นะว่าเราเห็นนี่คือยังไม่ตายนะตัดต่อ
จ้องแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
จ้องจ้องจ้อง
มาแล้ว
โอ๊ย จ้องหลัง
แรงนะเกินไปก็สมุนมันเนาะ
ฝรั่งมันไหวป่ะเดี๋ยวผมไปโยนฮิวไว้ก่อนนะว่า
มามามาผมมีมีอยู่
เกตาย
ได้ได้พี่แมวฮิวอยู่
ใช่
ถ้าจะลงมาแล้วบอกทีนะ
กี่หลอดละ
จ้องอีกแล้วอ่ะ
ตามก็ตามตาม
ยังมีตายอยู่เฮ้ย
เจ
ถอยเข้ามา เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้องมาแล้ว
เซนโดนยิงเลือดไม่กระดิกเหี้ยเวทโดนยิง
มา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 ฮิวฮิวฮิวถอยเอาเปล่าเข้ามาเข้ามา
เอามาเลย
ตาลูกตา
เราไม่มีลูกตา
เออเรายืนสบาย
เฮ้ยไอ้อ้อมหายไปไหนวะ
สิบหกหลอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งแข็งแข็ง
แข็งมา
อย่าอย่าให้บึ้มลงมานะ
ตกไม่สวยเลยแหละ
หมดหมดรอเบย <laughs> ถ้าลงมานี่หมดรอเบย
<laughs> ยกเลิกการอัดเออโอเคล้างตั้งอันหนึ่ง
<laughs> ยกเลิกการอัด
ตั้ง
ล่างมาล่าง
ยกเลิกการอัดนะครับถ้าลงมานี่ครับ <laughs> หมดรอ
เอ้า
ไม่ลืมหลบ
ตายครับแข็งเลยเนี่ย
แป๊บนึงเสาเสาเลือดลงแล้ว
ต้องเหรอ
มามามา
เอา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 ทุกอย่าง
เฮ้ยพายุตา
ตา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 
เอาตาเสาก็มีตาบ่ะ
ไม่เป็นไร
อยู่ตรงเสาก็ได้พูดถึงนะ
เฮ้ยตัวอะไรข้างหลังกูเนี่ยยิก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 เนี่ย
เอาหุ่นลงมาบัฟก่อนแล้ว
รวบแล้วรวบแล้ว ตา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 
อ่ะ ถอยถอยไปถอยไป
เอ๊ะได้
ไอ้สองตัวนั้นมันเกี่ยวกันเรื่องอะไรวะ
ออกก่อนนะ ตอนออกเลย ออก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  ออก
เออ
โอเคลองดู
พร้อมแบลพร้อมแบล
มาอย่างเงี้ยกินนี่แน่
เอายังเอายัง
วางเสาอันตีได้เลยปะเนี่ย
ได้เลยตอนไหนก็ได้ตอนเนี้ย ลดคีย์ให้
ผมออก บิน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 
หลบข้างหลบข้าง
บินออกข้างออกข้างออกข้าง รอ
รอเลย
ไหว
เฮ้ยโอ้ยเยอะขึ้น
ไปไปห่างไปห่าง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อยู่อยู่อยู่
อยู่ว่าอยู่ว่า
อยู่อยู่ไปเล่นเลย
เฮ้ยทำไมอันตีผมกดมันติดตลอด
ดูดดูดแล้วนะดูดดูด
อยู่ในกับหัวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
เฮ้ยแข็งแข็งเว้ย
ต้องไปตีที่ตั้มที
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หางสะบัด
หายยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับมา
บิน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 
เย็นวาบครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น เฮ้ยผมวางเสาก่อนอย่าเพิ่งผมวางให้แล้วเสาคิว แป๊บนึง
โอ้ จี เอ็ม มาประกาศอะไรตอนนี้นะครับ ฟังยอหมดเลย
ให้มันขึ้น แป๊บนึง
เดี๋ยวดูให้ดูให้มันอยู่เปล่า ต่อต่อผมต่อผม
อยู่ไหม
อยู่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 เลย
อยู่มัน
เลย อ๋อเนี่ยดูตอนนี้
เสาอันติคุณจะมาอีกแล้ว
โอ้ยค้าง
ขึ้นยัง ลุยเลยเสาอันติไปแล้ว
ด่วนด่วน
บิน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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาตัวเลย
อย่า
ระวังระวัง
เฮ้ยผมมีตาถอยออกถอยออก
อยู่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 เอ๊ะอยู่เจ๊ เฮ้ยไปไหน
รวมรวม
รวมรวม
นี่
หนีได้หนี
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไปคนเดียวก็ได้วะไปคนเดียวแล้ว
ต้องยืน ต้องยาว ยืนตรงนี้ยืนด้วยกัน อย่าขยับ
โอ้โห
ตาย
ไอ้เหี้ยมิด
เนี่ย
มิดไม้เลย
เต็มเต็ม
บอกว่าอย่าขยับกัน
มิดมิดไม้เลย
บอกแล้วเจีย
ว้าว
นี่ นี่อย่าขยับไปขยับมาดิ
เกือบรอเกือบรอแล้วไป
รอบนี้แหละเอาให้ตายเลย
ออก
ลุยเลย
โอ้โอ้ย
เฮ้ยแข็งแข็งเจ๊ยิงพี่เจ๊ เจ๊ยิงพี่พี่ตัวพี่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยกำลังปาอยู่
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
เฮ
น้ำแข็งมีแต่เพื่อนเราที่ช่วยได้เลยคนอื่นช่วยไม่ได้
เฮ้ยยังไม่เล่นเลยขอเล่นหน่อยเฮ้ยโอ้โหไม่มาเลย
เอ้ย
โอ้มีแท้งอย่างเดียวเลย
<laughs> หล่อเลยหล่อเบย
ตอนนี้เห็นแล้วมีคนทำ
ไปวิ่ง
ก็คือมือมันก็เหมือนกับเอ๋มือจ้าคือยืนรวมให้เป็นก้อนอ่ะมันน้ำแข็งมันจะไม่กระจายไอ้ข้างไปจิ้มกับคนอื่นไง
โอ้โหรีบเปิดกล่องมาถ่ายรูปเลย
ไม่ก็คือเหมือนวิ่งให้แบบมันยืด มันไปเรื่อยอ่ะ
ตอนบอกถึงคอนโทรลของกีตาร์ที่ผ่านเนี่ย
แข็งอ่ะ จะได้ไม่เนี่ยโอ้โหทอยได้สามชาร์จ
เอาเลยเอาเลยผมไม่ค่อยตี
เจ็ดสิบเก้าป้องกันตัวเองสูงวิ่งคนแปดสิบสี่อะ
มี
ควินเซอร์ ธโน
โนโน
ธนู ไม่มีใครเก็บไปก่อนแล้วกัน
กดไปเบยนะ
วอวอไม่เอา
วอริเออร์ไม่เอาค่ะ
แย่ง แย่งกันเอาแย่งกันเอา
ใครเล่นเปล่า
ป้อมมียังวอวอ
เอาเปล่า
มีมั้งหัว เอาเลยทำก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสเรายังจน
ถุงเท้าถุงเท้ายังไม่ได้เลยรองเท้ามีแล้ว
เนี่ยอาวุธเปลี่ยนไป
เอาปันดา
ตีนี่เก่ง
อะไรอะพลอย โอ้ ชีวิตครั้งที่แล้วก็ไม่ได้อะไร
อยากได้ทา
ไม่มีต่างหูดอกด้วย
ไงนี่ไงกระทานี่ไง
เก็บรัวๆเลย
ใครอยากได้คาถา
ไม่เอาจ้ะ พี่อ้อมพี่อ้อม
ต่างหูไม่ขึ้นมาต่างหูไม่มา
กูหัว เก็บให้หมด ไหนอะต่างหูนี่ไง
โอ้โห
อุ้ยต่างหู
สี่เจ็ดสิบเอ็ดหก
แย่งกันเอาแล้วครับ สี่สิบเจ็ดสิบเอ็ดสามสิบ
สามสิบเก้าโอ้โหสี่สี่
สามสิบเก้าโอ้โห
โอ้โหแปดสิบเก้าเอ๋
อุ้ยดอกเห็ดดอกเห็ด
ถ้าเจอนี่โอเค
<laughs> พี่เอโหด
ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยแต่ขับมันนั้นว่ะเหี้ยเจ็ดคนอีกคนหนึ่งไม่เอาไปไอ้สัส
คนนอกกิวเอาไปด้วยนะไม่ใช่อะไร
ผม
แม่
ไม่แสบไอ้เหี้ย
แล้วมันหลุดแล้วเข้ามาตอนใกล้จะจบเผยจัด
ได้พอ
เป็นเซนแล้วไม่ได้ช่วยฮิวด้วยนะแบบ
เป็นเซนไม่มีอะไรยิงปืนไม่ได้
เออเออเรียกว่า
เอ้าได้เพจซะงั้น
การเด้การเด้ไม่ใช้ครับการเด้ หัว
เรีย
คิก
หมุนได้สาม
หัวหัว มีแล้วใครเอาอีกบ้างนี่มีแล้ว
ไม่เอา
กดไปแล้วอ่ะลืม
ผ่านหมดเลยเนี่ย
ผมกด
นี่ขาดขาดเสื้อมั้งไม่มีเสื้อ
ตลาด
ไม่อ่ะไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ตัวนี้ต่อแถวถ่ายรูปก่อนนี่
ได้ ได้สองชุดมาสองอันเลย
เอา <laughs> ยังไม่ทันถ่ายรูปเลย
อ้าว
เออโอนเลย
เป็นกรรม
<laughs> พี่ตั้มอุตส่าห์ไปนั่งเก๊กแล้วเรียบร้อย
ขออภัย โทษ อันน้อยขออภัย